เมื่อวันที่ สาม มีนาคมทางแฟนเทคได้ปล่อยคลิปตัวอย่างอัปเดต Rust เวอร์ชันใหม่ออกมา มันทำผมขนลุกโคตรโคตรขนลุกที่ทำไมฝรั่งชอบจับตุ๊กตาม้าโพนี่มาแดบๆนี่แหละ อ้อตัวในวัยเด็กกู และนี่ก็คือ reaction ของผมตอนที่เห็นอัปเดต Rust ครั้งแรก yeah yeah อ่ะฮะ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องแล้วไง มีไอ้โง่สี่ตัวเดินไปหาบ้านใครไม่รู้กำลังทำบ้านแคมป์อุ้ย วู้ โดรนเหรอเกตเค recon ในเวลาบินโฉบต่ำถึงตัวเมืองแล้วไอ้หนุ่ม วู้ฮู้ต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องแบบนี้ถึงจะเจ๋งไอ้น้องชาย เอาโดรนมาสอดแนมบ้านยังไงต่อป้อมปืนยิงอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับป้อมปืนได้ด้วยเหรอ โอ้ยโคตรดุดัน โอ้ยบังคับป้อมถั่วแระได้ด้วยไอสัตว์โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยช่วงไคลแม็กเว้ย ซี โฟ มาแล้วแปะปั๊บ เฮ้ย รีโมท ซี โฟ เหรอ เย็ดเค โอ้ยคอนเทนต์ คอนเทนต์มหาศาลมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ โอ้เจ๋งเจ๋ง สุดยอด เรื่องรีโมท ซี โฟ เนี่ยพวกผมเคยพูดถึงเมื่อนานมาแล้วนะหวังว่าจะมีสักวันหนึ่งและมันก็มีแล้วนะและมันจะเป็นคอนเทนต์เกรียนคนกันใน part นี้แต่ผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเล่นผมไม่ค่อยมีนะฮะคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยและคอนเทนต์อาจจะไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ผมจะมาทดแทนให้ในภายหลังนะฮะผมมีแผนที่จะใช้ซีโฟทำนู่นทำนี่อีกเยอะเลย
สงสัยต้องยิงบอทบ้างค่อยได้กระสุน
ยังไงก็ขอให้สนุกนะฮะ Enjoy baby เริ่มปฏิบัติการอูชาก้าและเราเข้ามาตอนที่เซิร์ฟรีไปได้สองนาทีพวกเราก็เริ่มออกหาของแล้วเอามาย่อยที่ outpost เรียกว่าการขึ้นบ้านเร็วนั่นเองโดยปกติแล้วเราจะสร้างบ้านก่อนแล้วค่อยออกหาของแล้วเอามาย่อยที่
บอทถึกยัง
outpost แต่เราจะเริ่มจากการหาของไปย่อยแล้วก็สร้างบ้านและยิ่งพวกมือฉมังแม่นอยากจะจับวางเนี่ยแม่งเอาของที่ย่อยมาได้เนี่ยไปยิงต่อแล้วค่อยเอาของมาย่อยอีกทีนึงแล้วค่อยไปขึ้นบ้านอีกทีนึงแม่งโคตรเจ๋งอะ
อ่าสามนัด
คาวบอยไอ้น้องนักเลงแดงตะวันตกมาแล้วพร้อมปลุกโม่คู่ใจ และต่อไปเราก็จะมาหาทำเลในการสร้างบ้านกัน โดยในช่วงหลายคลิปที่ผ่านมาผมเลือกที่จะสร้างบ้านใกล้ safe zone ไม่ก็ปั๊มน้ำมัน แต่เพราะนั่นคือการทำคอนเทนต์กับดักและอื่นๆที่ไม่ใช่การ spare ของเอาไว้ใช้งานในรอบถัดไป เพราะว่าการทำ ซี โฟ ในแต่ละลูกเนี่ยมันต้องใช้เวลา และในระหว่างที่เราออกไปหาแร่หาของต้องไม่โดน raid ด้วย ซึ่งการที่เรามาสร้างใกล้ปั๊มเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรามาอยู่ปากเหวของยมโลกเรียบร้อยแล้ว พอทำบ้านที่เอาไว้พักพิงเสร็จผมก็ว่าจะออกไปย่อยของ พอเท่าที่สังเกตมามีบ้านเพียงแค่ไม่กี่หลังเท่านั้นที่อยู่ข้างปั๊มมันอาจจะเป็นโอกาสของเราที่ออกไปฟาร์มได้ โอ้โหปั๊มน้ำมันแม่งร้างพอๆกับปั๊มแถวบ้านกูเลยนี่ปั๊มบ้านกูปะเนี่ยเจ้าของร้านอยู่ไหมครับพี่จุ๋ยพี่จุ๋ย ผมมาจ่ายค่าน้ำมันที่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 ติดไว้ครับผมไม่มีคนอยู่เลย เฮ้ยมีเสียงคนตัดไม้ข้างๆเราด้วย เราอาจจะต้องไปตัดไฟตั้งแต่ต้นลมกันหน่อยนะ
จัดจัดจัด
คุณเป็นใครนี้มาสร้างบ้านในเขตอนุรักษ์นี้ คุณมีใบอนุญาตเปล่า มาเก็บเห็ดในเขตอนุรักษ์มึงติดคุกตลอดชีวิตแน่น้องเอ้ย
พี่ยิงใช่ไหม
อ่า บีฟด้วยลูกซองไม่ใช่บีฟผ่านประตูด้วยบีฟผ่านพื้นบ้าน <laughs> คนถูกจับแล้วข้อหามาสร้างบ้านในเขตอุทยานแห่งชาติ โอ้ของเยอะดีตอนนี้คุณพ้นผิดแล้วนะครับคุณสามารถเป็นอิสระได้แล้ว เดี๋ยวนะนี่ based from true story หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอุ้มหรอกเฮ้ยก็สร้างจากเรื่องจริงไงเห็นเยอะแยะเราพูดความจริงใครจะมาจับเรานี่ เฮ้ยคุณตำรวจจับผมเรื่องอะไรนี่จับผมเรื่องอะไรผมทำอะไรผิดนี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
What's my motherfucking name?
และผมก็เอาของจากการที่ไปปล้นเอ้ยอ่ะไปเก็บภาษีมาเอามาย่อยของต่อรู้สึกดีใจที่คนแถวนี้ยอมคุยกันดีๆก่อนที่จะยิงกันผมรู้สึกปลื้มมากเลยยอมคุยดีๆเหรอมันยังไม่ทันได้พูดเลยไปยิงมันซะแล้วเฮ้ยเงียบปาก หลายๆสิ่งเหมือนจะง่ายใช่ไหมฮะไปยิงคนเอาของไปย่อยสร้างบ้านแล้วก็สร้างกับดักในคลิปลัดหลายคลิปที่ผ่านมามันเหมือนเป็นโหมด easy สำหรับผมแต่ไม่ใช่กับตอนนี้ที่หมดโปรโมชั่นผู้เล่นหน้าใหม่แล้วระดับความยากของผมในตอนนี้มันเลยขึ้นมาเป็นระดับโคตรพ่อพูดง่ายๆก็คือเราโดนตีระดับมหากาพย์ที่ว่าเรายิงมันจากตรงไหนมันหันมายิงเราได้หมดมาดักหน้าบ้านและด้วยฝีมือของพวกเราที่ยังอ่อนหัดบวกกับสปริงเนี่ยที่โคตรช้าทำให้การโต้กลับเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเราโคตรๆพอรู้ตัวว่าเริ่มสู้ไม่ได้ผมเลยให้น้องไปสร้างบ้านที่อื่นแทน
วิ่งอยู่ทางซ้ายหน้าประตู
แอบเฮียเรามานอนคุยกับขี้ พอมาถึงบ้านใหม่เราก็เริ่มใหม่หมดเลยนะฮะเราก็เอาของจากบ้านเก่ามาเสริมเล็กน้อยแต่ของเราก็มีน้อยอยู่ผมเลยว่าจะออกไปฟาร์มของเพิ่มที่โอแก๊สใกล้ๆ เดี๋ยวพี่มานะพี่ไปทุดงป่ามารก่อน
จัดไปพี่
ทะเลก็มีชีวิตชีวิตทะเลก็มีหัวใจหัวใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ตูดกู Go to hell Go to hell ข้าจะขอส่งเจ้าให้แกซาตานซาตานจะได้รับดวงวิญญาณของเจ้า No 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 ซาตานซาตาน Welcome to ซาตาน Welcome to Underworld รู้แล้วว่าทำไมมีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะโตไอ้ทอมมี่ก็บอกแรกแล้วเลยพอครับปืนได้กระบอกแรกก็รู้สึกห้าวฮะมีคนยิงกันอยู่ข้างปั๊มผมเลยว่าจะไปเสือกสักหน่อย โอ้ยแม่งซัดกันยับเลยอะโอ้โหโอ้โหยิงกันเละเลยอะ <laughs> หน่วย stealth มาถึงแล้วไอ้น้อง recon สอดแนม เดี๋ยวมันจะต้องมีผ่านทางนี้แน่นอนเลยดูจากทรงละ พอเก็บตัวแรกไปได้จะยิงตัวที่สองต่อกับค้างครับผมแล้วก็โดนตัวเสือกยิงตายโอ้โหกระแดม เชี่ยคอมมูลค่าสองหมื่นทำได้แค่นี้กูเหลือเชื่อ พอเตรียมการนู่นนั่นเสร็จนะฮะ C4 ก็พร้อมที่จะทำการเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
และผมก็ได้ให้น้องเอากล้องส่องทางไกลมาให้ เพื่อที่ผมจะได้เฝ้ามองและจับตาดู โอ้โห ซูมทีเห็นเน้นตูดหมด วางมุมสวยๆเลยนะ
โอ้ยให้มันเฟสโก วางระเบิด <chuckles>
<laughs> เอ๊ะเอาตรงไหนดีวะ มุมมันก็เยอะอยู่นะ มุมเปิดอะ
อืม
เอาซ้ายดีไหมอะเนี่ยเนี่ยไอช่องตรงเนี้ย กดระเบิดก็น่าจะโดนคนอยู่มั้ง มุมถึงมันจะเป็นมุมปิดอะแต่แรงระเบิดมันน่าจะเยอะอยู่อะ ดูโง่ดีว่ะแต่ก็ช่างมันดูได้อยู่ พอวาง C4 เสร็จผมก็มาทำบ้านแคมป์ไว้ เพราะถ้ายืนด้านนอกนานๆเดี๋ยวจะหนาวไข่ตายซะก่อน
อ่าอ่าอ่าเจอเจอเจอ
มันอยู่ market เหรอ
มันมันอยู่ไอ้ market
อ่าโอเคโอเคโอเค
ซูเปอร์มันอยู่
ไอ้เชี่ยของพี่ยังเต็มตัวอยู่เลยว่ะยังไม่ได้เก็บเลยอะดูดิ
มันอยู่ซูเปอร์ กำลังไปที่รีพี่ดูให้หน่อยพี่ดูให้หน่อย
โอเคโอเคโอเคไอ้เชี่ยกูไม่ทิ้งของแม่งละไอ้สัตว์
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
พี่กำลังไปรอแป๊บ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งเข้าไปข้างปั๊มอ่ะถ้าถ้ามองก็คือมันอยู่ฝั่งซ้ายเอง เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาแล้วมันมันมันจะลงมาลีมันจะลงมาลีเตรียมเตรียมเตรียม ลงแล้วกูเลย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 
<chuckles> ตายไหม
ตายตายตายตัวตัวกระตุกเลยเฮีย
<chuckles>
เฮียตัวกระเด้งติดรั้วเลยเมื่อกี้
สักลูกไว้อีกอีกไหมเอาอีกไหม
เอ้ยเอามาอีกลูกเอามาอีกลูกจัดเลยจัดเลยต่อเลยต่อเลยขอแบบชิดในลึกๆเลยนะแบบลึกตัวลึกๆเลย
เอ๊ะ คิดไหนเลยพี่
เออเฮ้ยโดนแน่น้องมองไม่เห็นหรอกภัยอันตรายร้ายแรง
นี่ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ
เออว่ะตอนคือมันจะมองเห็นไหมอ่ะ
เฮ้ยมันมันเรืองแสงทับกับไอ้นี่ไง
อ๋อเออ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
พวกเรารอกันนานมากฮะยันดึกเลยก็ไม่มีใครมาสักทีผมกับน้องเลยออกไปหาของกันฮะแต่ระหว่างทางน้องนั้นโดนดักซุ่มยิงซะก่อน
สองตัวเอเคมา ตายหนึ่งตายหนึ่ง นั่นไง มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
กำลังวิ่งไปซ้อน
ผมกำลังตายผมกำลังตาย
สามเมตรแล้ว
ตายตายตาย
สวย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  เอ็ม พี ไฟว์ ว่ะ
ไอ้เหี้ยโดนผมลูกศอก
โอ้โห ของใช้ได้อยู่
ฮะ
แค่มันชื่ออะไรดูให้หน่อย
P E A
เออไม่คุ้นอ่ะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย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 
เออเชี่ยเออ หอไอ้ส้นตีน
เฮ้ย ไอ้บ้านเราแตกแน่บ้านเราแตกแน่
เดี๋ยวผมดูฮอให้ฮอมันไปแล้วฮอไปแล้ว
เฮ้ยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเหี้ยเฮ้ยมันวิ่งวนไอ้สัตว์
ฮอเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้แตกบ้านกูแตกไอ้เหี้ยไม่นะ ไอ้เหี้ยบ้านกูบ้านกู ยิงหาไม่ใครไปยิงมันมาวะพอฮอไปแล้วเราก็กลับมาซุ่ม C4 ต่อ
บอกให้บอกผมกดผมกด
ใจเย็นๆ กดไอ้จะเพิ่งเพิ่ง ไอ้เหี้ยเอ
อีเหี้ว
ยมันเดินมันเดินออกมาแป๊บเดียวไอ้สัตว์มันมันเดินมาแล้วมันเดินมันหันออกอ่ะไอ้สองตัวเพียงสองตัวไม่เห็นสองตัวเฮ้ยมันทีนี้เสือกไปอยู่สองตัวเลย
มันมันสนใจทางพี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่พี่พี่น็อกหมดละยิงน็อกหมดละ ของดีใช้ได้นี่ไอ้หนู ขอบคุณที่ใช้บริการ ซี โฟ ออนไลน์จับควายส่งถึงยมโลก
อ้าว
ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักนะ เพราะว่า ซี โฟ เราหมดบ้านและ และผมก็เลยมาทำป้อมปืนต่อ เพราะว่าเห็นระบบใหม่เราสามารถควบคุมมันได้ด้วย ผมเลยจะมาลองดูว่ามันเป็นยังไง ไหนดูซิ เยโด
ชอบดูเลย
Metal Gear Solid ไอ้น้อง วิ่งเข้ามาเลยไม่จะยิงให้ตัวเป็นรูเลย อ๋อ มันหนืดอย่างนี้นี่เอง
<chuckles>
มันมันมันไม่เรียกว่าหันตามเมาส์ตลอดมันมันลื่นช้าๆ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
ไหนเรามาดูกันหน่อยดิว่า fire rate ปืนมันเป็นยังไงบ้าง นี่ตัวแสดงแทนมาแล้ว ถอยไปไกลอีกนิดนึง
อ่ะประมาณตรงนี้
ปืนมันก็ delay อยู่นะ
อุ้ย
delay สักเสี้ยววิหนึ่งอะตอนคลิกอะโดนไหมโดนไหม
โดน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 
เปี้ยวปี้แมวปี้แมวปี้แมวโอ้ยเอาตายห่าเลย <laughs> เดี๋ยวบอกยิงกันไม่ตายไง
ตายพี่
ของเล่นนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก สิบสาม ปีแน่นอนอะเก็บไว้เข้ากูดีกว่าเว้ย
เอาเดี๋ยว
ได้ ซี โฟ มาปุ๊บก็มาจัดงานเลี้ยงต่อเลย
กำลังตีทางอยู่เลย
เฮ้ยพี่ว่าเองถอยมาก่อนว่ะตรงนั้นมันเห็นนะมันเห็นนะมันมองไกลๆอ่ะมามามาตรงพี่มาตรงพี่ก็ได้
อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง <laughs>
ตัวระเบิดเลยน้องเอ้ย
น้องเอ้ยเอ้ยไอ้เจอหนึ่งซิกแซกก่อนซิกแซก
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วล่ามันล่ามันล่ามัน
เดินเดินสองสองสองห้าศูนย์สองห้าศูนย์
อ๋อค่ะ โดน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 
โดนโดนโดน
สวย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  <laughs> ตาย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 
<laughs>
ไอ้น้อง
ไอ้น้องเอ้ยโดน ซี โฟ พี่ไปซะ
ตัวกระตุก จากนั้นผมก็ลองมาเกิดที่บ้านเก่าดูปรากฏว่าบ้านเก่าเรายังไม่โดน raid ฮะ พวกเราก็ย้ายกลับมาอยู่หลังเดิมซะเลย แต่พอกลับมารอบนี้บ้านกลับเต็มแถวนี้ไปหมดเลย เลยมักจะมีเนตรนารีเดินมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วถามว่าเอาคุกกี้ไหมผมเลยตอบไปว่า
ตาย
กูไม่เอาคุกกี้ไว้เฮียกูดื่มจะร้อยคำกูรักสุขภาพ แม่งมาเคาะประตูหน้าบ้านอีกแล้วบอกว่าไม่เอาคุกกี้เนตรนารียังไงเล่า
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
กูไม่แดก
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
กูรักสุขภาพกูกินมังสวิรัติกูแดกสเต็กไอ้เวน ไม่คุยกะลากมะม่วง
อากาศร้อนๆอย่าง
ข้างหน้าพี่เลยข้าง
ไม่
นี้นะครับ
หน้าพี่เลยตายใช่ไหม
แดกไว้ พอเสร็จธุระจากตรงนั้นเสร็จผมก็มาหาบ้าน raid ต่อผมเลยเลือกบ้านที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดก็ตรงนี้แหละฮะ มาได้เวลารายการคนค้นบ้าน
เออ
หนึ่งดอก
คือติดเครื่องการฟาร์ม
สองดอกสามดอกสี่ดอก เอาไปเลยเต็มเต็มสี่ดอกเต็มประตู Open the door please ขอตรวจสอบหน่อยนะครับว่ามีของผิดกฎหมายหรือเปล่าโอ้โหของแม่งกระเลกระลาดจัดเลยอะโคตรไม่มีอะไรเลยอะ What the fuck dude เฮ้ย
ด้วย
นี่ไม่ใช่มูลนิธิไม่แสวงหาผลกำไรนะเว้ย ไม่เหมือนบางบริษัทนะบอกว่าตัวเองไม่แสวงหาผลกำไรแต่เงินที่พวกมึงบริจาคมาคือกำไรของกูเลยนะไม่ใช่ หน้ากูเหมือนยูนิเซฟเหรอทำบุญไม่หวังผลตอบแทนนี่ เข้ามาอย่างตอนที่ผมเตรียม ซี โฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำบ้านแคมป์หน้าปั๊มน้ำมัน แต่ก็เผอิญมีนักแสวงบุญใจดีผ่านทางมาแล้วก็มาแจกกระสุนฟรีๆให้เรากินแบบกูไม่ขอด้วยซ้ำอ่ะ เฮ้ยยิงบ้านกูไอ้นม ไอ้เหี้ยมันเอากระสุนไฟมาเลดไอ้เหี้ยประตูพังประตูมันจะพังแล้ว
ไปลงไป จะไปตุยตูดมัน
ออกไปจากบ้านกูไอ้พวกเฮีย
รู้จักชื่อแข่งจริงไหม
พังหมดบ้านกูไอ้เฮียคอนเทนต์ไม่ต้องต้องทำแม่งและไอ้เวนเอ้ย เออเออเออเลยแม่งดีเจอกำลังเสริมกูไอ้เวน
เจ็บเจ็บเจ็บทุกตัวพี่โดนทุกนัด หลังบ้านเจ็บ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไปเก็บเลยไปเก็บตัวหน้าเลยเก็บตายแล้วตายแล้วไปเก็บอีกตัวนึงเลย
อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเอเคสวยชุดเต็มด้วย
และผมก็เอาของมาเก็บที่บ้านแคมป์ชั่วคราวที่ผมเพิ่งได้ raid ไปตอนเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะเป็นโชคร้ายหรือโชคดีกันแน่เพราะว่าพวกมันพุ่งเป้ามา raid หลังนี้ต่อเลย โชคยังดีที่ไม่ใช่บ้านหลักเรา
ไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮียดุจังวะ ต้องการกำลังเสริมด่วนๆเลย
หัวแตกหัวแตก
สวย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 
โดนมันโดนหัวหนึ่งนัด สองนัดโดนไปสองนัดดาวตาย
โอเคล่วง
บ้านมันน่าอยู่บนเขาทางซ้ายเรา
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้อาจจะใช่นะ
ทางซ้ายผม
เรายื้อกันโคตรนานเลยผัดกันตายผัดกันยิงไปยิงมาแล้วมันก็กลับไปเอา ซี โฟ ไปเอานู่นเอานี่มาระเบิดบ้านต่อและนี่ก็จะเป็นจุดตัดสินแล้วฮะว่าใครจะอยู่ใครจะไป ไอ้เหี้ยมันโยนระเบิดอยู่เลยมันมันกำลังโยนระเบิดอยู่เลยบนหลังคา โอ้โหบ้านที่แสนสงบกูบึ้มไปต่อหน้าเลย ไหนไอ้มือหนึ่งด้านระเบิดมันอยู่ไหนแล้ววะ
โอเค
ไม่ได้แดกกูหรอก
นั่น
อุ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เนี่ยไอตัวปัญหาเนี่ย
อุ้ยระเบิดโอ้โหระเบิดเพียบเลยยึดยึดซับขอยึดซับไปแล้วนะครับผมไปแล้ว และหลังจากนี้พวกมันก็ไม่มาอีกเลยฮะผมเลยเอาเวลาที่เหลือมาซ่อมบ้านหลังนี้ต่อก็เป็นบ้านแคมป์หน้าปั๊มนั่นแหละระหว่างที่ยิงกันอยู่บ้านหลังนี้ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเป็นแค่ประตูไม้น่ะเนาะ โอเคฉีดยาฆ่าปลวกเรียบร้อยแล้วหวังว่าจะไม่มีแมลงมาขึ้นอีกนะ โอเคบ้านแคมป์พร้อมเหลือเอ้ย อันแน่ ชอบบ้านเครื่องหรือเปล่าชอบบ้านเครื่องใช่ไหม ตายซะไอ้โจรขโมยอะไรรถยนต์ทำผิดโทษปรับอาจถึงชีวิตนะครับทำไมไม่มาตอนที่กูวาง ซี โฟ วะกูยังไม่ได้วางเลยพวกมึงมากันแล้วอะโถไม่หนุกเลยโถเอ้ย สวัสดีครับพี่แหยมยโสธรวันนี้ไปไหนมาครับ ได้เวลาติดตั้ง ซี โฟ Counter Strike Go Offensive ลูกที่สองยังไม่ได้วางเลยมาเลยตรงนี้
มึงมาห้องดีดีแน่จริงอ่ะ
เหยียดสองแพ็คไอ้น้องเบิ้ล double bird double bird ระหว่างรอคนมาใช้บริการ ซี โฟ ผมก็เลยลองไปครับโดรนมาลองเล่นสักหน่อยดูซิว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยใช้เมาส์บังคับมันก็ยากดีเหมือนกันว่ะ เฮ้ยโอ้ยแบบเอ้ยกูอยู่ซอกต้นไม้ไอ้น้อง
เฮ้ยพี่แชร์หน้าจอเลยไหม
แล้วพี่จะมองเห็นไหมวะเนี่ย เดี๋ยวต้องต่ำลงสักหน่อย
เอา
เฮ้ยไอ้ห้อยห้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเอาเอาเอา
เอาดับไปเลย
<laughs> เดี๋ยวไปกู้ให้เดี๋ยวกู้ให้
Five minutes later.
อือหืออือหือยังระเบิดระเบิดระเบิด
ฮะฮะฮะ
เฮ้ย วันนี้มันที่ถนน
เหลือตัวเดียว โอ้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 
ว่าจะไหนก็
พี่ พี่อย่าเข้มเกินไปนะพี่
ไม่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 ป้อมปืนยิงป้อมปืนยิง
อ๋อเหรอ
เออตายหมดเลยตายหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวออกไปค้นของเดี๋ยวออกไปค้นของ
เออกลายเป็นศพเพราะความพอใจไว้ไอ้น้องโดนแดกไอ้เหี้ยเฮ้ยกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ถือเลยถือเลยถือเลย กดเลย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  ไม่
โอ้พี่ มันดีเลยว่ะ
ตายอะ ตาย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 
ได้หรอ
ตายมันนิ่งเลยนิ่งเลย
มามามาเอ้ยตายตายตาย
เออไปดูไปดู ตายตายตาย
<laughs>
Five minutes later.
อุ้ย ไอเชี่ยมันมันไม่เห็นโดนเรานี่หว่าโอ้โหไม่น่ารีบบินขึ้นมาเลย เฮ้ยเตรียมเตรียมนะเตรียมนะมันมีตัวหนึ่งจะวิ่งเข้าไปแล้วเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
เจ็บอยู่
กดเลยกดเลยกดเลย
ตาย
สวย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 
<laughs> เรียบร้อยโดนดิฟโตดไอ้น้อง <laughs>
ตายไปควาย ตาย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  เห็นแล้วแล้วศพแล้วศพแล้วศพแล้ว แล้วก็มีบ้านเกาหลีมาขึ้นข้างๆนะผมเลยว่าจะรับน้องพวกเขาซะหน่อย เฮ้ยมันไปปั๊มมะเนี่ยเฮ้ยมันไปปั๊มมันไปปั๊ม
รอกดรอกดอยู่
เข้าเข้าเข้าไปข้างในหน่อยเถอะขอร้องขอร้องขอร้อง เฮ้ยไปปั๊มปั๊มเตรียมเตรียมเตรียม
เต็มอยู่เต็มอยู่
กดเลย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  เออตาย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 
ตายตายตาย เหลือเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เรียบตาย เฮ้ยเดี๋ยวพี่วิ่งไปเก็บของนะวิ่งไปเก็บของตัวเต็ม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 วิ่งไปเก็บของวิ่งไปเก็บของ
ตัวเต็มไหม สวยสวยสวย ถ้าพี่พลาดผมรอกดซับมือ
เออพี่ถึงหน้าประตูปั๊มแล้ว
เออ
พี่ยิงแล้ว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  อุ้ยของของเต็มเลย
เออ
หลังจากนี้ก็จะมีแต่ตัวเปล่ามาโดนระเบิดนะฮะไม่รู้ว่าจะเอามาให้ดูกันทำไมผมเลยว่าจะตัดจบตรงนี้ก่อนแล้วบ้านหลักเราก็โดน raid ด้วยนะเพราะผมเลยขี้เกียจกันและเพราะแม่งดึกและง่วงก็เลยเลิกเล่นกันก่อนเลยเดี๋ยวเอาไว้รัดพาร์ทหน้าเราจะมาแก้มือกันแล้วจะเป็นคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะผู้ชมเราที่เราเราผมฝึกอยู่ไป
โดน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  ขึ้นขึ้น